ก็ถามว่าแล้วแล้วมีจีบคนอื่นอีกบ้างไหมบอกจีบเพียบเลย เรางงว่าไม่รู้ว่าจีบใครไปบ้างอ่ะ
ลุงบุญเจ้าชู้เหรอ
เมื่อก่อนลุงไม่รู้ไม่น่าใช่แบบนั้นนะ ไม่น่าจุ่มไม่น่าจุ่มไปเรื่อยอ่ะ
เอางี้ดิเอางี้ดีกว่าเฮียมีช็อตหนึ่งคือมีงานครับที่อีกประเทศหนึ่งเฮียควงสี่อ่ะง่ายๆเลย
ควงสี่เลยเหรอ
ควงสี่
ได้เยอะได้เยอะ เดี๋ยวรอรอที่รอที่ถือหกสิบโลเดี๋ยวเรา
ข้าวหลามมันได้พูดภาษาอีสานกะข้าวหลาม
เราเคย เจอแล้วยืดยาด
ใช่ครับเจอกันเมื่อวานครับ
แม่งไกลชิบหายเลยครับ
ครับ ให้ผมไปส่งไหม
แล้วคุณลุง
โอ้แต่ว่าคุณต้องไปส่งใครก่อนหรือเปล่า
จำแบบเรื่อง เก่าๆขึ้นมาได้บ้างหรือยังครับ
รอรับส่งพี่พาโบอยู่ครับวันนี้
จำไม่ได้เลยครับ
อ๋อ
จำไม่ได้
ก็จริงๆ
ก็เลยไหม
ใช่เราเราเคยไปเที่ยวไหนด้วยกันไหมยืดยาด
เราเราเคยไป
ลองดู
ที่เลกาแต่มันเป็นที่ประเทศอื่น
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่พี่ไปกาจะ
แล้วแล้วเราก็เคยไป เลเบลอ่ะ
เดี๋ยวแล้วใครใครจะคู่โบตอนนี้
ฟาร์มแค่สองคนนะ
เพราะว่าถ้าเกิดถ้าเกิดว่าไปฟาร์มเงินน่ะโลโลเดียว
คำแรกคู่พี่ปะล่ะจะคู่กับพี่เปล่าจะทำกับพี่ปะล่ะ
ไป
เดี๋ยวตอนนี้เออเดี๋ยว
คำล่าก็มีรถไม่ใช่เหรอ
ใช่ผมมีรถไงผมต้องหาคู่มาด้วยผมหาคน
เดี๋ยวกูไปด้วยกูไปมึง
เอ้าสิงโตก็มีรถ
ทางเลไม่ถึงรถสิงโตอยู่ที่อยู่ที่นี่ครับ
พี่พาโบไปสภาไหมครับ
เดี๋ยวทางเลจับคู่กับรัฐนะ
ไปฮะ
ครับ
ผมไม่มีอะไรเลยดิ
ไปเราแยกย้ายไปทำงานกันดีกว่าเอปังเกส
โอ้ พะโล้ยังไม่รู้เรื่องเลยพะโล้มานี่ก่อน
ยังไม่เสร็จเหรอ
ยืดยืดยาวัน
ไม่ก็ก็ต้องบอกให้เข้าใจก่อน
มีข้าวไหมเนี่ย
คือตอนนี้ต้องปิดหู
อ๋อ
ตอนนี้ต้องปิดหู
งั้นพะโล้กับคำล่าแยกไปปิด
มาคุยตัวนี้มาคุยตัวนี้
หกสามสอง
พี่ตั๊กผมเพิ่งให้พี่
ครับครับเชิญครับ
ที่คุยเมื่อกี้ต้องปิดหูด้วยเหรอครับ
อ่าไม่ไม่ครับไม่ครับ
ไม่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 ครับพี่โบ
อ๋อนึกว่าให้ปิดหูเพราะว่าถ้าให้ปิดหูไม่น่าทันกระจายน่าจะกระจายไปเยอะแล้วเหรอครับ
ไม่ต้องซีเรียสครับสุดท้ายยังไงเขาก็รู้อยู่ดีครับ
ขนมปังถอดเกือบเนี่ยครับ
ลูกจาขอบซี ลูกจาขอบลูกจาขอบลูกขอบลูกขอบ
จาขอบมีลูกแล้วเหรอ
ใช่จาขอบบอกเป็นลูกพ่อพาโบไหนลองเรียกลูกขอบ
เราเนี่ยนะมีลูกไวนะ ไม่ดีนะรับผิดชอบเขาได้หรือเปล่า
ไม่ใช่ไม่ใช่แบบนั้น
ลูกผู้ชายผู้หญิงอะจาขอบ
ไม่ใช่คือจาขอบเป็นลูกพ่อพาโบ
ไม่ ผู้ชายผู้หญิง
ผมไม่มีลูก
เราก็บอกว่าลูกจาขอบเมื่อกี้นี้
ที่จริงอ่ะพ่อพาโบหัวสีเหลืองแล้วพ่อพาโบก็ไปย้อมเป็นสีดำเอาที่พันธุกรรมตรงกันเป๊ะ
ไม่มีทางหรอกมาทำ
จริงดูดูดูผมดิมันยังแบบทรงทรงคล้ายๆกันเลยนะดูดิ
แล้วหน้าเขาหน้า
แล้ว
หน้าพ่อพาโบหน้าพ่อพาโบพาโบมึงโดนยุงกัดมาเห็นป่ะแดง
เออดู
แล้วลุงบูน่าไปโดนอะไรมา
มันเครียดพอมันเครียดเราก็เป็นอย่างนี้เลย
ใส่ใส่ข้อมูลลุงบูนอีกแล้วเหรอปวดหัวหนักเลยนะ
นุ่นเนี่ยอยู่ไหนอ่ะ
โนเนี่ยไปทำงานแล้วครับแยกไปทำงานแล้วครับ
ไปทำงานมานี่เร็วมานี่เร็วกุ๊ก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 
กดตีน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 
เรียกเป็นไก่เลย
เออกดตีนกดตีน
แล้วยืดญาติทำอะไรอ่ะ
พี่ชาติไปทำข้าวกับกับป้าป๊าครับ
หึยืดยามีพ่อด้วยเหรอ
มีป้าป๊าแล้วป้าป๊าชื่อพะโลอ่ะ
ป๊าป๊าชื่อพะโล้
ใช่ครับ
พะโล้เป็นป๊าป๊าได้ยังไงพะโล้ต้องเป็นหมาม้าสิ
เขายืดยามีหมาม้าแล้วหมาม้า mini heart อ่ะ
อ๋อเขาเรื่องเป็นป๊าป๊าเลยเหรอ
ใช่ครับแล้วก็ป้าป้าพะโลก็เป็นป้าป๊า
อ๋อประมาณนั้น
แล้วแล้วลุงแล้วลุงบุญจำป้าพะโลได้หรือยังอ่ะเมื่อก่อนเมื่อก่อน
จำ จำได้แล้วว่านี่คือป้าพะโล้แต่ก่อนหน้านั้นที่ผ่านมาคือจำไม่ได้นะ
เมื่อก่อนเมื่อก่อนตอนที่ที่เขารู้จักกันอ่ะกับลุงบุญอ่ะเขาก็เป็นเป็นเป็นแฟนกับลุงบุญอ่ะ
เดี๋ยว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 มึงมึงยัดข้อมูลเลยเนี่ยมึงยัดข้อมูลเลยเนี่ย
ใครเป็นแฟนกับลุงบุญนะ
ขอบคุณดาวสิบดวงเลยนะคะ
ฮะ
ป้าพะโลอ่ะ
ไม่ใช่
พะโล้เหรอ
ใช่ใช่
โอ้อืมไม่แน่ใจว่าใช่ไหมอ่ะแต่เมื่อวานฮาเดสก็บอกอีกอย่างนะนี่นี่คือเราเราโกหกเหรอ
ไม่ได้โกหกครับ
เอาแล้วเอาแล้ว
ไม่ได้
เอาแล้วมึงเอาแล้วมึง
ก็บอกว่าเขาเขาเป็นเขาเป็นแฟน
ฮาเดสบอกฮาเดสบอกลุงอีกแบบนึงเลยอ่ะเดี๋ยวฮาเดสเดี๋ยวไปลองไปบอกฮาเดสดูแล้วกันว่ายืดญาติมาบอกแบบนี้
เอาละ
เอา
เอาแล้วแหละ
สวยมึงสวยมึงสวย
แล้วจริงๆเอา
มึงสวยมึงสวย
แล้วเดี๋ยวเราถามเราถามป้าอาป้าป้าดูดิ
ป้าไหนอีกอ่ะ
ก็ป้าปาโลไง
อะไรของมันวะเนี่ยอะไรวะเนี่ย
ป้าพะโลอ่ะเขาเป็นป้าป้าของยี่ญาติแล้ว
โอ้ยเหนื่อยใจว่ะพี่ตาพาผมไปจากตรงนี้ดิเหนื่อยใจว่ะ
แล้วแล้วลุงบุญเป็นอะไรกับกับกับพี่ฮาเดสอ่ะเห็นลุงบุญพูดถึงพี่ฮาเดสอ่ะ
ขอบคุณดาวสิบแปดดวง
ถามเขาเมื่อวานแล้วนะเขาบอกว่า
ด้วยนะคะ พี่เกมขอบคุณครับ
เคยจีบเขาแต่ก็ยังไม่เชื่อนะเพราะว่าก็ถามว่าแล้วแล้วมีจีบคนอื่นอีกบ้างไหมบอกจีบเพียบเลยงงว่าไม่รู้ว่าจีบใครไปบ้างอ่ะ
ลุงบุญเจ้าชู้เหรอ
เมื่อก่อนลุงไม่รู้ไม่น่าใช่แบบนั้นนะไม่น่าจุ่มไม่น่าจุ่มไปเรื่อยอ่ะ
เอางี้ดีกว่าเอางี้ดีกว่าเฮียมีช็อตหนึ่งคือมีงานครับที่อีกประเทศหนึ่งเฮียควงสี่อ่ะง่ายๆเลย
ควงสี่เลยเหรอ
ควงสี่
เกินไป
นี่ไม่ทันจริงว่ะแบบเหมือนตอนนั้นไม่อยู่แน่เลย
ไม่อยู่ไม่อยู่พี่ไปไปไปธุระครับ
ตอนนั้นเหมือนเต๋าน่าจะไปอีกโลนึงอ่ะ
เออโลนอนโรงพยาบาลนะฮะ
ใช่โลวิดอ่ะ
โลวิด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 
เหงาไม่ไหว
แต่แต่ตอนพี่ฮาเดสอ่ะพี่กาก็เคยนั่งรถกับลุงบูนแล้วก็พี่ฮาเดสกันสามคนอ่ะวันนั้นอ่ะวันตอนไปงานวันเกิดของลุงบูนนั่นแหละ
อืม
ใช่ครับเคยเคยไปแล้วก็ลุงบูนคนคนขับรถอ่ะแล้วก็รถก็คว่ำแต่ลุงบูนก็จำได้หรือเปล่าก็ไม่รู้
เดี๋ยวของใครเสียงของใครเสียงของใครเสียงของใคร
ของของลุงบูนเอง
เขย่าขนาดนี้เข้าที่แล้วมั้งครับ
โอ้
จูแน่นอนตรงนี้
เขย่าให้น้ำแข็งละลายใช่ไหม
ชื่นใจฮะชื่นใจ
โอ้โหนักกรึ๊บ
ไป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 ทำงาน
เอ้ยไม่ใช่พี่โต สิงโตคอ
บอสครับ
คอแห้งเหมือนกัน
บอสไปไหนวะเนี่ย
เฮียกูกำลังจะถามว่าคอแห้งเหมือนกันไหม
รุ่นโลพี่พี่ต่อรุ่นโล
เฮียมากจุดนี้
รออะไรอ่ะ
พี่ต้อมเฉย
นะตอนเนี้ย
ไอ้ยืดยาดอ่ะ เฮ้ย ไปแพ็คอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ป่ะ
หมดแล้วเจ๊ขาด
เดี๋ยวเจอที่แพ็ค
ขาดองุ่นนึงนะครับ
หนึ่งแก้วอ่ะ
ไปไปหาซื้อตรงนู้นเลยที่แพ็ค
อ๋อโอเคครับ
โอเคครับ
อ่ะครับบอส
ไปเราไปดักรอ
มาเชียร์ขนมปังฟาร์ม <laughs> ขอบสนาม ครับ เปิด stream ทิ้งไว้แล้วนอนพัก
เขาเขาจำเขาจำป้าป้าไม่ได้อ่ะ
อะ
เมื่อกี้ลุงบูนเขาจำป้าป้าไม่ได้อ่ะ
จำไม่ได้ดิเขายังจำไม่ได้พยายามจะยัดเยียดความเป็นเมียให้เขาอยู่เขายังไม่รับสักที
เมื่อกี้ที่ได้บอกว่าเมื่อก่อนอ่ะป้าป้าเป็นแฟนกับเขาอ่ะ
เหรอแล้วเขาว่าไง
เขาบอกว่าไม่น่าใช่อ่ะเขาบอกแบบนี้อ่ะ เขาบอกว่าเดี๋ยวเขาลองไปถามถามฮาเดสดู
พยายามจะยัดข้อมูลใส่หัวเขาอยู่แล้วเขาไม่รับสักที
ที่เราก็พยายามบอกแล้วว่าเขาไม่ยอม
ดีดีลูกทำดีทำดี
นั่นแหละ
นม
Everything you know is in your mind.